ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันนะครับเจ้าของสัมปทานนะครับเขาเนี่ยอนุญาตนะครับให้นำรถนะครับเข้ามาวิ่งร่วมในกิจการนะครับของเจ้าของสัมปทานรถเนี่ยคันที่มาวิ่งร่วมนะครับทาสีหรือว่าติดเครื่องหมายอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่บริเวณรถเนี่ยนะครับเป็นเครื่องหมายแบบเดียวกันเลยกับรถของเจ้าของสัมปทานเนี่ยนะครับทีนี้ครับบังเอิญว่าขับรถไปแล้วเนี่ยรถบรรทุกผู้โดยสารเนี่ยนะครับเขาเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุนะครับผู้เสียหายนะครับได้รับบาดเจ็บเนี่ยสาหัสเลยนะครับเขาเนี่ยไม่สามารถเนี่ยที่จะประกอบการงานได้เลยเพราะคดีนี้นะครับผู้เสียหายนะครับทุพพลภาพตลอดชีวิตเลยทีนี้ครับเวลาเขามายื่นฟ้องนะครับเขาก็จะฟ้องเนี่ยคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือคนที่ขับรถเนี่ยไปละเมิดเลยนะครับขับรถไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ย คนที่สองเนี่ยนะครับก็คือเจ้าของรถนะครับซึ่งเอารถเนี่ยมาวิ่งร่วมนะครับคนที่สามเนี่ยนะครับก็คือผู้รับสัมปทานเนี่ยนะครับก็คือเจ้าของสัมปทานท่านเนี่ยเวลาเกิดเหตุละเมิดนะครับเวลาเขาฟ้องกันขึ้นมาเนี่ยรถไปชนกับบุคคลภายนอกนะครับเขาก็จะฟ้องเนี่ยทั้งสามท่านนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีนี้ศาลท่านเนี่ยจะวินิจฉัยเนี่ยแล้วก็ตัดสินกันว่าอย่างไร นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนเนี่ยให้ดูหลักกฎหมายก่อนนะครับเวลาเกิดเหตุละเมิดมันเกิดขึ้นนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาก็จะวางหลักเอาไว้เลยนะครับเขาวางหลักเอาไว้ที่มาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับนายจ้างเนี่ยต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนะครับ คดีเนี่ยครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วเนี่ยศาลท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ เข้ามาปรับด้วยนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าวรรคแรกเลยนะครับในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นผู้ต้องเสียหายชอบที่จะได้ชดใช้ค่าเสียหายนะครับอันตนต้องเสียไปและค่าเสียหายเนี่ยเพื่อการที่เสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิง หรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันและในเวลาอนาคตด้วยนะครับวรรคสองนะครับถ้าเวลาที่พิพากษาคดีเป็นพ้นวิสัยจะหยั่งรู้ได้แน่ว่าความเสียหายนั้นเนี่ยได้มีแท้จริงเพียงใดเนี่ยศาลจะกล่าวไว้ในคำพิพากษาว่ายังสงวนไว้ซึ่งสิทธิ์นะครับที่จะแก้ไขคำพิพากษานั้นอีกภายในระยะเวลาไม่เกินสองปีก็ได้คดีเนี่ยครับนอกจากจะมีมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วเนี่ยศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก เข้ามาปรับด้วยนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดีในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดีผู้ต้องเสียหายจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินด้วยอีกก็ได้สิทธิเรียกร้องอันนี้โอนกันไม่ได้นะครับและไม่ตกสืบไปยังทายาทเว้นแต่สิทธินั้นเนี่ยจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญาหรือได้เริ่มฟ้องคดีตามสิทธินั้นแล้วนะครับวรรคสองนะครับอันหนึ่งหญิงที่ต้องเสียหายเพราะผู้ใดเนี่ยทำผิดอาญาเป็นทุศีลธรรมแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิ์เรียกร้องทำนองเดียวกันคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยก็หยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก เนี่ยเข้ามาปรับเลยนะครับคดีเนี่ยนะครับเขาเนี่ยฟ้องอ่ะทั้งสามท่านเลยนะครับจะมองเห็นได้ว่าเป็นหนี้ร่วมกันเลยนะครับว่าเพราะเหตุใดเนี่ยศาลท่านเนี่ยถึงหยิบประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เข้ามาปรับด้วยนะครับลูกหนี้และเจ้าหนี้หลายคนนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าบุคคลหลายคนจะต้องทำการชำระหนี้โดยทำนองซึ่งแต่ละคนเนี่ยจำต้องชำระหนี้สิ้นเชิงไซเนี่ยนะครับแม้นถึงว่าเจ้าหนี้เนี่ยชอบที่จะได้รับชำระหนี้สิ้นเชิงเนี่ยได้แต่เพียงครั้งเดียวกล่าวคือนะครับลูกหนี้ร่วมกันเนี่ยก็ดีเจ้าหนี้เนี่ยจะเรียกชำระหนี้จากลูกหนี้คนใดนะครับคนหนึ่งเนี่ยสิ้นเชิงหรือแต่โดยบางส่วนเนี่ยก็ได้ตามแต่จะเลือกแต่ลูกหนี้ทั้งปวงเนี่ยก็ยังคงต้องผูกพันนะครับอยู่ทั่วทุกคนจนกว่าหนี้นั้นน่ะจะได้รับชำระเสร็จสิ้นคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านพิพากษาเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่สามนะครับได้รับสัมปทานเดินรถแล้วให้จำเลยที่สองเนี่ยนะครับนำรถยนต์เนี่ยเข้าร่วมเดินทาสีบอกเครื่องหมายเหมือนรถของจำเลยที่สามนะครับคนขับรถและคนขายตั๋วเนี่ยก็แต่งตัวเหมือนพนักงานของจำเลยที่สามนะครับจำเลยที่สามเนี่ยควบคุมการเดินรถของจำเลยที่สองนะครับเช่นเดียวกับรถของจำเลยที่สามและได้รับส่วนแบ่งเนี่ยผลประโยชน์ค่าขายตั๋วเนี่ยเป็นค่าบริการของจำเลยที่สามเช่นนี้นะครับถือได้ว่าการเดินรถคันเกิดเหตุเนี่ยเป็นกิจการของจำเลยที่สามจำเลยที่สามนะครับต้องร่วมรับผิดชอบด้วยในเหตุละเมิดที่จำเลยที่หนึ่งนะครับลูกจ้างของจำเลยที่สองเนี่ยก่อขึ้นตามทางการที่จ้างนะครับตามนัยยะคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แป ดสี่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบ นะครับผลของการละเมิดของจำเลยที่หนึ่งนะครับทำให้โจทก์เสียหายโดยทุพพลภาพตลอดชีวิตโจทก์เนี่ยจึงเรียกค่าการที่เสียความสามารถประกอบการงานอาชีพได้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับและความทุพพลภาพเนี่ยที่เกิดขึ้นยังเข้ากรณีเนี่ยเป็นความเสียหายแก่ร่างกายของโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก โจทก์เนี่ยจึงเรียกได้ทั้งสองประการคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องเลยนะครับฟ้องว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นบุตรของจำเลยที่สองนะครับจำเลยที่สองเนี่ยนำรถยนต์เนี่ยเข้าร่วมบริการรับจ้างคนโดยสารนะครับอยู่ในบริษัทของจำเลยที่สามนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองนะครับที่สามขับรถโดยประมาทชนโจทก์บาดเจ็บนะครับขอให้บังคับจำเลยทั้งสามเนี่ยใช้ค่าสินไหมทดแทนคดีเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างคนขับรถไปชนเขาเนี่ยนะครับทุพพลภาพเลยบาดเจ็บสาหัสนะครับขาดนัดยื่นคำให้การแล้วก็ขาดนัดพิจารณาด้วยนะครับจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของรถนะครับเอามาวิ่งร่วมกับเขาเนี่ยนะครับเป็นนายจ้างของจำเลยที่หนึ่งเนี่ยให้การว่าอย่างนี้นะครับว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองนะครับส่วนจำเลยที่สามเนี่ยนะครับให้การว่าโจทก์เนี่ยประมาทเองนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษาให้จำเลยนะครับร่วมกันเนี่ย ใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ หกหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่สามเนี่ยอุทธรณ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเนี่ยพิพากษายืนนะครับจำเลยนะครับโดนไปสองศาลแล้วนะครับทั้งศาลชั้นต้นแล้วก็ศาลอุทธรณ์จำเลยที่สามนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานเนี่ยนะครับซึ่งอนุญาตให้เขาเอารถมาวิ่งร่วมเนี่ยนะครับเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นและก็ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่สามเนี่ยฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นว่าอย่างนี้นะครับการที่จำเลยที่สามเนี่ยได้รับสัมปทานเดินรถแล้วให้จำเลยที่สองนะครับนำรถยนต์เนี่ยเข้าร่วมเดินทาสีบอกเครื่องหมายเหมือนกับรถของจำเลยที่สามคนขับและคนขายตั๋วนะครับก็แต่งตัวเหมือนกับพนักงานของจำเลยที่สามนะครับจำเลยที่สามเนี่ยควบคุมการเดินรถของจำเลยที่สองเนี่ยนะครับเช่นเดียวกับรถของจำเลยที่สามและได้รับส่วนแบ่งผลประโยชน์ค่าขายตั๋วนะครับเป็นค่าบริการของจำเลยที่สามเช่นนี้นะครับถือได้ว่าการเดินรถคันเกิดเหตุนะครับเป็นกิจการของจำเลยที่สามด้วยนะครับจำเลยที่สามเนี่ยต้องร่วมรับผิดชอบด้วยในเหตุละเมิดที่จำเลยที่หนึ่งนะครับลูกจ้างของจำเลยที่สองเนี่ยก่อขึ้นตามทางการที่จ้างตามนัยยะคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แป สี่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบ นะครับจำเลยที่สามเนี่ยจึงต้องร่วมรับผิดชอบกับจำเลยที่หนึ่งที่สองนะครับต่อโจทก์ในผลความเสียหายทั้งสิ้นนะครับที่โจทก์ได้รับซึ่งหมายความว่าจำเลยแต่ละคนเนี่ยนะครับจะต้องรับผิดในค่าเสียหายของโจทก์เนี่ยสิ้นเชิงนะครับมิใช่แบ่งกันรับผิดดังที่จำเลยที่สามเนี่ยฎีกานะครับจำเลยที่สามเนี่ยฎีกาว่าโจทก์เนี่ยได้รับค่าเสียหายเนี่ยที่ต้องขาดประโยชน์ไม่สามารถประกอบอาชีพได้อยู่แล้วจึงไม่มีสิทธิ์เนี่ยนะครับรับค่าบาดเจ็บทุพพลภาพตลอดชีวิตเพราะเป็นค่าเสียหายที่ซ้ำซ้อนกันนะครับศาลฎีกานะครับท่านเห็นว่าผลของการละเมิดเนี่ยจำเลยนะครับทำให้โจทก์เนี่ยเสียหายโดยทุพพลภาพตลอดชีวิตและทำให้ไม่สามารถประกอบการงานอาชีพได้ตลอดชีวิตอีกด้วยโจทก์นะครับจึงเรียกค่าการที่เสียความสามารถประกอบการงานอาชีพได้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ เลยนะครับและความทุพพลภาพเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยยังเข้ากรณีเนี่ยเป็นความเสียหายแก่ร่างกายของโจทก์ด้วยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับโจทก์เนี่ยจึงเรียกค่าเสียหายได้ทั้งสองประการไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยพิพากษายืนเลยนะครับคดีเนี่ยนะครับสามศาลเนี่ยท่านพิพากษามานะครับก็ให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับผู้เสียหายในคดีนี้นะครับเพราะว่าผู้เสียหายในคดีนี้นะครับเขาเนี่ยต้องทุพพลภาพตลอดชีวิตเลยนะครับแล้วก็เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะประกอบหน้าที่ได้ดังเดิมนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ร่างกายเขาเนี่ยนะครับผู้เสียหายเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องได้ซึ่งไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่สามเนี่ยเขาเนี่ยอนุญาตเนี่ยให้จำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของรถนะครับเอารถเนี่ยมาวิ่งในเส้นทางสัมปทานของเขานะครับทาสีรถพ่นสีรถเนี่ยนะครับเครื่องหมายอะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งคนเก็บตั๋วหรือพนักงานเดินรถเนี่ยนะครับก็แต่งตัวเนี่ยเหมือนกับของที่จำเลยที่สามเลยจำเลยที่สามนะครับได้รับผลประโยชน์เนี่ยส่วนแบ่งจากรายได้เนี่ยของการที่จำเลยที่สองเนี่ยมาเดินรถดังนั้นเนี่ยนะครับพอจำเลยที่หนึ่งเนี่ยลูกจ้างของจำเลยที่สองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นลูกจ้างโดยตรงนะครับของจำเลยที่สามเนี่ยพอเกิดเหตุละเมิดกันในลักษณะแบบนี้นะครับจำเลยที่สามเนี่ยนะครับจะมาปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับแล้วหนี้อันนี้นะครับก็เป็นหนี้ร่วมกันด้วยนะครับจะมาเฉลี่ยเนี่ยนะครับแบ่งกันจ่ายอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับคดีเนี่ยครับถ้าสมมุติเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งแปดเก้าห้าทับสองพั พันห้าร้อยสิบสอง นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะไปเรียกร้องหรือว่าเราจะไปใช้สิทธิ์ทางศาลเนี่ยหรือว่าบางครั้งเนี่ยคู่กรณีนะครับไม่เคยมาดูแลท่านเลยนะครับหรือว่าเพิกเฉยเลยคดีของท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อมาสอบถามข้อมูลกับทางเราได้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีได้นะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับโดยประมาทเนี่ยแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นฝ่ายผิดนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถเนี่ยนะครับท่านต้องอย่าให้พรบหรือประกันภาคบังคับขาดนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีรถเนี่ยท่านต้องทำประกันเนี่ยภาคสมัครใจเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรามีประกันนะครับบริษัทประกันเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะมาช่วยดูแลทั้งสองฝ่ายนะครับอยากนำเรียนนะครับถ้าท่านมีประกันแล้วนะครับมีพรบภาคสมัครใจแล้วเนี่ยเราก็ต้องขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีเรื่องดีๆมีสาระดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ